ในวันประวัติศาสตร์แห่งวัดใหญ่ สมาชิกนับพันหลั่งไหลออกจากโถงเมียวดัน เพื่อรอดูช่วงเวลาที่ทั้งประเทศรอคอย การเปิดม่านศาลาเอนยูคะคุ เพื่อเชิญไดโงะฮนซนมายังโชฮนโด ผู้ได้รับเกียรติดึงเชือกเปิดม่าน คือ ชินอิจิ ยามาโมโต้ผู้สืบเจตนารมณ์ของอาจารย์โทดะ ม่านสีส้มสดเลื่อนขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นอาคารโชฮนโด ขนาดมหึมา สง่า ทรงพลัง ลูกบอลประดับแตกตัวกลางอากาศ โปรยริบบิ้นหลากสีราวหิมะ งานเทศกาล เมื่อพิธีสิ้นสุด ชินอิจิไม่รอช้า เขาเดินไปยังสุสานอาจารย์โทดะ คุกเข่าพนมมือ รายงานด้วยหัวใจสั่นสะเทือนว่า อาจารย์ครับ ผมทำตามความปรารถนาของท่านสำเร็จแล้ว ต่อจากนี้ผมจะทุ่มพลังทั้งหมดเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล ความปีติจากการก่อสร้างโชฮนโดสำเร็จ ส่งแรงสะเทือนทั่วญี่ปุ่น ทุกบ้านประชุมจัดการฉลอง มีทั้งภาพ แปด มิลลิเมตร หนังสือพิมพ์เซเคียว ภาพร่างสถาปัตยกรรมใหญ่ยักษ์ นี่คือประติมากรรมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ สร้างด้วยมือประชาชน เพื่อสันติภาพของโลก แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น ยี่สิบหก ปีต่อมา โชฮนโดถูกสั่งทุบทำลาย โดยผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นประมุขสงฆ์นิกายนิชิเรนโชชู ชื่อ นิกเคน อาเบะ เสียงเครื่องจักรหนักดังสะเทือน เสาคานผนังถูกบดขยี้ทีละส่วน ผู้คนจากทั่วประเทศเดินทางมาที่ฟูจินามิยะ เพื่อดูให้เห็นกับตาว่าสถานที่แห่งศรัทธา ความหวัง และการทำบุญของพวกเขากำลังถูกทำลาย ฉันทำงานทั้งวันทั้งคืนเพื่อสร้างโชฮนโด แต่นิเคนกลับทำลายซะ เหมือนไม่มีค่าอะไร นี่ไม่ใช่การกระทำของมนุษย์ เขาคือปีศาจแห่งสวรรค์ชั้นที่หก ครอบครัวของเธอยืนเคียงข้าง ต่างประกาศคำเดิมว่า ถ้าไม่มีใครหยุดนิเคน พุทธธรรมจะถูกทำลาย ธงสามสีของสมาคมโซคาโบกสะบัดอยู่ใกล้วัดไทเซคิจิ เราประกาศต่อโลกว่า เราไม่แพ้ เราจะปกป้องคำสอนที่ถูกต้อง พุทธธรรมคือการมีชัยชนะ จากการทุบทำลาย เกิดความตื่นรู้ จากความอยุติธรรม เกิดพลังการต่อสู้ และจากวันนั้น สมาคมโซคาทะยานสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กลายเป็นศาสนาโลกแห่งมนุษยนิยม อย่างสง่างามไม่อาจหยุดยั้ง